ตัวแรกเดินมาก็ยังไม่ทันได้เปิดกล้องเลยครับ ยิงก่อนเลยนะครับ
ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับปลาช่อนนะครับ ยิงจุดนี้เลยครับ วันนี้เรามาดักรอปลานิลปลาช่อนปลาดุกนะครับมันจะมีตัวป่ะครับ ติดตามรับชมกับคนโคพลัดถิ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ช่อนครับช่อน โดนนะครับท่านผู้ชม ช่อนนะครับ ได้แล้วครับปลาช่อนนะครับ เก็บปลาก่อนนะครับ ช่อนนะครับช่อน โดนนะครับ โดนไปอีกตัวแล้วนะปลาช่อน เมื่อสักครู่ นี้พลาดปลาดุกตัวเบิ่มนะฮะ ประมาณไซส์3 โลนะครับปลาดุก พลาดไปนะครับ นี่นะครับ ไซส์สวยครับท่านผู้ชม ไซส์สวยครับขอยัดเก็บปลาก่อนครับ เป็นได้มา3 ตัวแล้วครับปลาช่อน เมื่อกี้ก็พลาดปลาดุกตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งยิง ไม่ถูกครับปลาดุกมันว่ายนะครับอันนี้ปลาช่อนพอดีว่ายมาแล้วหยุดให้ยิงเลย ติดตามกันต่อครับท่านผู้ชม เก็บปลาก่อนนะครับ ปลาดุกครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนนะครับ ของฟอด ได้เพิ่มมาอีก1 ตัวนะครับน่าจะเป็นปลาดุกนะครับไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์นี้ครับ เนี่ย เก็บปลาก่อนนะครับ นี่ครับไซส์สวยอยู่ครับ นี่ครับ ไซส์สวยอยู่นะครับท่านผู้ชม ดำเยี่ยมนะปลาดุก ตัวแรกที่เห็นนะยิงไม่ถูกครับประมาณ3 โลนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเกือบโลนะฮะโลนึงนะฮะประมาณตีเป็นโลนึงนะครับตัวนี้ ติดตามรับชมกันต่อครับท่านผู้ชม โดนอีกหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม โอ้ยหลุด มุดเข้าใต้พนังตรงนี้นะครับหลุดเลยนะครับท่านผู้ชมเสียดายฮะ ปลาดุกนะครับ ขาวเลยอยู่นู้นนะครับ เก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวปลากันนะครับ นี่ครับนอนแอ่งแมงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นอนอยู่ตรงนี้นะครับปลาดุก นะครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชม เก็บปลาดุกอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาช่อน3ปลาดุก2ปลานิล เป็นปลาดุก2ครับปลาช่อน3ปลานิล2นะครับวันนี้ เก็บปลาครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวสวยเลยครับท่านผู้ชม นะฮะ มานะครับวันนี้2 ชั่วโมงครับวันนี้ กับยอดรวมครับปลาช่อน3ปลาดุก2ปลานิล2นะครับเนี่ย สุดยอดเลยฮะ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ก็ได้เวลานะครับ6 โมง ได้ยินเพลงชาติแล้วครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มาครับท่านผู้ชมมาทานข้าวกันครับวันนี้ก็เมนู ผัด เผ็ดพริกปลาดุกนะครับที่ได้มานะครับปลาดุก2ตัวนะฮะที่ได้มา มาครับท่านผู้ชมทานข้าวด้วยกันครับ